สนใจเรื่องพวกนี้ เพราะว่าเมื่อเราไปหาทุกศาสตร์มาได้ไม่รอดแล้วใช่ไหมครับ คือการปวด
อืม
เนี่ยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันทำให้เกิดสิ่งที่ปวดเนี่ย
การปวดจุดต่างๆเนี่ย
มันแค่ประสาทรับความรู้สึกปวด
อือฮึ
แต่ประสาทเนี่ยมันอยู่กับอะไร มันอยู่กับกล้ามเนื้อไหมครับ
อืม
อืม
เมื่อกล้ามเนื้อหย่อน
อยู่
ประสาทก็ไม่ได้ปวดนะ
อืม
แต่เมื่อกล้ามเนื้อมันตึงอะ ทำอะไรที่มันตึงๆละ
ติดขัดอ่ะ
มันก็เลยไปอะไรครับ ไปเบียดประสาทไง
อืม
เส้นประสาทรับความรู้สึกปวดไง น่ะ เริ่มเห็นใช่ไหมครับ
อืมอืม
เมื่อทุกศาสตร์ทำไม่หาย เลยต้องไปปาด มันออก มันเลยเบาเหมือนที่เขาบอกนี่ครับ
อืม
ปาดมันออก ปาดเส้นประสาทปวดออก
อืม
อืม
แล้วก็ไปปาดกล้ามเนื้อที่ตึงเนี่ย พอมันโดนปาดอ่ะ มันก็ต้อง
อ่าฮะมันก็เหมือนกับ
จริงไหมจ๊ะ
ลดแรงดันลง
ใช่
อืม
ทีนี้มันเริ่มเห็นแล้วไงว่าการผ่า มันเป็นแบบนี้ไง มันไปปาดเส้นประสาทที่ปวด แล้วก็ไปลดแรงดัน
ค่ะ
อืม
แล้วก็ไปเย็บใหม่
อืม
แล้วร่างกายครับ เขาซ่อมตัวเอง เองนะครับ เดี๋ยวมันก็ ร่างกายไม่มีทางซ่อมไปทางขวาทางซ้ายได้ เขาจะจำว่าถึงปาดขาด เดี๋ยวฉันก็จะ เหมือนเดิมแหละ
<laughs> กลับไปเส้นเดิม
นี่คือสรีระไง นี่คือวิทยา นี่คือนิเวศ
อืม
นี่คือความจริงที่ทุกคนไม่รู้ ซึ่งเป็นหนึ่งเดียวในโลกเนี้ยที่ตอบได้ ครับ ผมเป็นหนึ่งเดียวในโลกครับที่คิดได้ครับ
อืมอืม
อืม
เพราะว่าโครงสร้างครับไม่มีใครมาพูด
อืม
เพราะฉะนั้นใครจะเชื่อไม่เชื่อเถียงที่โครงสร้างอย่ามาเถียงที่
เพราะฉะนั้นที่หมอเลือกก็ด้วยเหตุผลว่าทำไมต้องมาทำเช่นนี้
เพราะไม่ต้องสูญเสียระบบปลายประสาท
อืม
ไม่ต้องผ่า
อืม
แค่ขยาย แค่เข้าใจว่าพังผืดสามารถแยกได้แล้วไง
อืม
ผมทำทฤษฎีนี้มา 20 ปีฮะ เพื่อแยก ไม่ต้องผ่า ผ่ากับขยายแยกเนี่ย ใกล้เคียงกันมากเลย ทำให้มันแยกไง การผ่าทำให้ขาดและแยก ผ่าก็ต้องทำให้มันแยกลดการปวด แต่ทีเนี้ยผมแยกมัน มันก็ต้องเกิดอะไรเกิดขึ้น มันก็ต้องพังผืดมันก็ต้อง ละลายพฤติกรรม แยกมันหนึ่งครั้งละลายได้หนึ่งจุด แยกมันละเอียด พังผืดที่รัดตัว เขาก็จะทำยังไงครับ เขาก็จะ ขยายขึ้นมา
อืม
พอเขาขยายปุ๊บ
เพราะมันรัดพอเรา กระตึกกระตึกกระตึกมันก็จะเกิดการพองตัวขยาย
ถูกต้อง
คลายตัว
ใช่ครับ พอรู้ทฤษฎีขยายของพังผืดแล้วอ่ะ พอพังผืดถูกขยายได้แล้วแบบนี้ แล้วถ้าเราขยายจุดเกาะ ระหว่างหัวและท้าย จุดลังตรงกลางก็
คลาย
คลายแต่
อืม
จุดเกาะนี่เหนียวมาก
อืม
ทำตรงกลางด้วยมัน double ไหม
อืม
แล้วทีนี้พอเราเข้าใจแค่จุดเกาะไม่ได้ เราก็ต้องเข้าใจ ชัดเจนที่สุดก็คือกล้ามเนื้อหดตัวกล้ามเนื้อมีหน้าที่ทำงาน หดเข้าและคลายออกไงทุกคนไม่ได้สนใจจุดนี้ไง
อืม
ไม่ได้สนใจคุยไปทั้งหมดเนี่ยใจไปอยู่ที่อื่นละแต่ผมสนใจจุดนี้กล้ามเนื้อทำงานหดเข้าและคลายออก
ค่ะ
ขยายกล้ามเนื้อที่ ตรงนั้น
อืม
พอขยายปุ๊บ
ทำตามร่องเดิมซึ่งเขามีหน้าที่ของเขาอยู่แล้วแต่เราไปทำให้มันแข็งซะนี่
Yes ไม่ได้ยากการแข็งของกล้ามเนื้อของคนที่มาหาเราเนี่ย
เออ
เมื่อมันมีอาการเขาเรียกพีค แสดงว่า อาการเนี้ยทุกคนไม่รู้เลยว่ามันพีคเมื่อวานนี้แต่มันสะสมมาเท่าอายุ
อืม
อืม
เมื่อผมเข้าไป ดีดมันออกแสดงว่าผมทำกล้ามเนื้ออายุเท่าเขาอ่ะเท่าอายุเขาอ่ะ
อืม อืมอืม
บีบมันแยกมันออก
อืม
ห่าง ห่างนะครับ
กลับคืนไปสู่ความหนุ่มสาวได้
ถูกต้อง
อืม
แล้วเลือดอ่ะที่วิ่งไปเงี้ย มันสามารถลอดไปได้หรือยัง
อืม
ได้
แล้วไปเลี้ยงน้ำเหลืองได้ไหมครับ
ได้
อืม
แล้วมะเร็งเกิดจากน้ำเหลืองเสียกล้ามเนื้อหดตัวเกิดการเน่า
อืม อืม
สอดคล้องกันไหมครับ
ใช่ครับ
สรีระทุกอย่างที่เกิดจากการหดตัวของกล้ามเนื้อ มันจะเน่าเพราะไปเลี้ยงน้ำเหลืองไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นการบวมทุกชนิดเนี่ยเมื่อขยายแบบผมทุกส่วนอ่ะมันเป็นการ ซ่อม หรือเป็นการทำให้เกิดกัน เป็นการซ่อมทำให้ทางเดินของเขา เกิดการอะไร ขยาย
อืม เกิดการเดินทางได้สะดวกขึ้นอืม
เพราะฉะนั้นมีแต่ดีไม่มีเสีย ครับผมไม่มีเสียเพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ได้ไง ว่า หนึ่ง ต้องทำแล้วนิ่มขึ้นแต่ทุกศาสตร์เป็นไงครับ ทำแล้วแข็งอย่าง
แข็ง
แข็งอืม
เก่า
แข็งตึงระบม
ผมทำมา 20 ปี ทำแล้วนิ่มขึ้นทำแล้วยืดขึ้น ศาสตร์ผมมีหนึ่งเดียวในโลกคือพอทำแล้วต้องนิ่มขึ้นถ้าไม่นิ่มไม่ใช่ศาสตร์นี้ผิดพลาด พอมันนิ่มมันก็บ่งบอกแล้วไงง่ายสุด
จะเปิดมหาวิทยาลัยเมื่อไหร่ครับ จะประกาศรับนักเรียน
ไม่เป็นไรครับ
<laughs>
คือวิชานี้ผมอยากให้เป็น มรดกของประเทศชาติและก็ของ มนุษยชาติ ไม่ได้เก็บไว้
อืม
ถ้าเก็บก็แค่เป็นชื่อเสียง ดาบไว้ตามวัดบ้างมหาลัยไหนเอามาใช้ก็ไม่เป็นไร มันเหมาะสำหรับมวลมนุษย์เนาะ มันเหมาะสำหรับมนุษยชาติครับผม